Ragnarok กลับมาอีกครั้ง
อีกแล้วเหรอ
แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะนี่คือ Ragnarok Online 3 เมื่อไม่นานมานี้ครับ Ragnarok Online 3 ได้ปล่อยตัวอย่าง gameplay อย่างเป็นทางการแล้ว โดยรอบนี้ตัวเกมจะอิงภาพจำผู้เล่นจากภาคแรกเป็นหลัก ฉากหลังที่อัปเกรดกราฟิกให้ทันสมัย อีกทั้งยังเป็นเอกลักษณ์ด้วยความเป็น Sprite Pixel 2 มิติ เพื่อรักษาบรรยากาศความคลาสสิกแบบที่ผู้เล่นคุ้นเคย โดยตัวเกมยังคงคอนเซปต์ความเป็น MMORPG แบบคลาสสิกกับระบบ role ตำแหน่งต่างๆในปาร์ตี้กับ 6 คลาสหลักยุคดั้งเดิม ตัวแท้งอย่างอาชีพ Knight DPS ระยะไกลอย่าง Hunter สกิล AOE ท่าต่างๆ อย่าง Wizard มือสังหารสายลอบเร้น Assassin และสาย support อย่าง Priest และอาชีพสุดท้ายพ่อค้า Merchant ที่รอบนี้ไม่ได้มาขายของแต่ขับหุ่นเป็นกันดั้มเลยครับ โดยรอบนี้ทุกอาชีพสามารถตั้งร้านค้าขายได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องมีตัวละครอาชีพพ่อค้าประจำ ID อีกต่อไป ระบบสภาพอากาศที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา และไฮไลท์สุดๆ กับระบบตีบอสแบบใหม่ ที่จะมีมินิเกมให้เล่นตอนสู้กับบอสอีกด้วย และระบบสุดท้ายอย่างระบบกิลด์ไม่ว่าจะเป็น guild league ที่แต่ละกิลด์จะต้องคอยโซนพื้นที่ตามจุดต่างๆ เก็บคะแนนให้ครบก่อนเวลาที่กำหนด หรือจะเป็นโหมด guild war ที่รอบนี้มาแบบสมจริง จัดหนักจัดเต็มสุดๆ กับอุปกรณ์เครื่องมือตีปราสาทที่เพิ่มเข้ามา โดยผู้เล่นจะต้องวางกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อบุกเข้าไปยังห้องหินกิลด์เพื่อชนะสงคราม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารเกมและคอนเทนต์อื่นๆ จากพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ